สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องอ้ายทิตเกษตรทฤษฎีใหม่และ เอฟ ซี สุขุสุคน มื้อนี้สิพามาเปิดราคาควาย บ้านค่ายสว่างตำบลนาดีอำเภอสุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวลำพู ครับพี่เทพเพิ่นสิเปิดจักโตเดี๋ยวเขาไปสอบถามพี่เทพกันได้เลยครับ สวัสดีครับแนะนำตัวนะครับผม
ครับผมพรเทพเด้อพ่อเย้า อยู่บ้านค่ายสว่างพัฒนาแต่เป็น อยู่โซนบ้านวิกฤตละครับ
ครับ
ผาหลวง เปิดแม่ลูก
เปิดแม่ลูกเนาะ
ครับนี่
แม่ลูกนะครับพี่น้อง
อีหู้นี่
เปิดสองโตเนาะ
อีคูนครับ
แม่ลูกนะครับ
ครับอีคูน
โคมหนึ่งนะครับ อัน แม่นี่เพิ่นสูงหลายปานใดครับนี่
ร้อยสามสิบเก้าบวก
ร้อยสามสิบเก้าบวกเนาะ อ่าผสมมาแล้วบ่ครับนี่
ผสมแล้ว
ผสมแล้วเนาะครับเนาะ
ใกล้สิออกแล้ว
ใกล้จะออกแล้วก็พอพันธุ์ใดไปครับ
ดาวสุวรรณ
ดาวสุวรรณนะครับพี่น้องกับดาวสุวรรณพอพันธุ์ ตัวใหญ่เนาะ
ตัวใหญ่สูง
บ่มีใบ
บอบอเอาใบครับบ่มีใบ
บ่มีใบผสมโตบ่ครับ
มีแต่ต้น ผสมโตครับ
ผสมโตมานะครับพี่น้องใกล้จะออกแล้วเนาะ
เอาแล้วนี่ละ
ครับ ครับผม อันท้องที่ใดครับ
ท้องที่สาม
ท้องที่สามเนาะ ครับ แม่เพิ่นนี่เป็นสายพันธุ์ใดครับนี่
สายท่านบิ๊กอุทัย
สายบิ๊กอุทัยนะครับพี่น้องนี่บ่ได้ล่างปานใดนะครับเอาแบบแบบธรรมชาติเนาะ
บ่ล่างธรรมศาสตร์กับพ่อ
ครับเบื้องด้านหน้านะครับพี่น้องด้านหน้าจักหน่อย เบื้องโอ้พี่น้อง
เป็นอยู่เฮี้ยงกันกับลูกนะ
ตาแต้มแก้มจ้ำนะครับตาแต้มแก้มจ้ำข้ออ่องถุงน่องขาวนะเล็บนะครับพี่น้องเล็บใหญ่เล็บสวยนะครับ ข้อใหญ่ๆนะครับเออบักพร้าวใหญ่นะครับ หูขาวนะครับพี่น้อง ครับเบิ่ง โอ้สวยแม่นี่ครับ เบิ่งนะครับ เอาหมุนเบิ่งท้ายจักบาทนะหมุนเบิ่งท้ายแม่เพิ่นก่อนจัง เบิ่งลูกเพิ่นนะครับพี่น้อง อ่าเบิ่งท้ายนะครับ ท้ายใหญ่ๆนะครับพี่น้องท้ายใหญ่ๆ ครับเงาหางก็ใหญ่ดีนะครับ เบิ่งนะครับพี่น้องเบิ่งเอานะครับพี่น้อง ทรงลูกดีเนาะทรงลูกสวย
โอ้ให้ลูกงามโคตร
ให้ลูกงามนะครับเบิ่งพี่น้องนี่
เบิ่งล้น
ลูกให้ลูกงามลูกสวยนะครับ เอามาเบิ่งลูกเพิ่นนะครับ มาเบิ่งลูกเพิ่นลูกเพิ่นนี่ลูกที่ใดครับนี่
ลูกตัวที่สอง
ลูก
ลูกที่สอง
ลูก ลูกตัวที่สองนะครับ อันเพิ่นเป็นสายใดครับนี่ลูกเพิ่นนี่
โอ้ย มันติดท้องมาก
ติดท้องมาเนาะ
ครับกับพันดีเติบเพราะมันสูงนี่สูงร้อยสามสิบห้าแล้วนี่ลูกคนไหน
อืมเป็นพันธุ์ดีเติบเนาะ
พันดีครับ
เฮาก็บ่รู้ว่าเป็นสายพันธุ์ใดเนาะ
สูง สูงคือแม่แหละเนี่ยสูงแล้ว
ก็ ก็เบิ่งอัตลักษณ์เอาแม่นบ่
เบิ้งแล้วครับเบิ้งอัตลักษณ์เอา
เบิ่งอัตลักษณ์เอานะครับพี่น้องก็สายพันธุ์ดีอยู่ มันติดท้องแม่เพิ่นมานะครับสูงร้อยเท่าใดก็ร้อยสามสิบ
ร้อยสามสิบห้าแล้ว
ร้อยสามสิบห้านะครับพี่น้อง
ลูกเป็น
ครับลูก
ขนาดปีปีน้อยๆเดือนหนึ่งได้เนี่ย
สวยๆจักเดือนแล้วก็ครับลูกเพิ่นได้จักปีแล้ว
ลูกก็ปีสองเดือนนี่แหละเนี่ย
ปีสองเดือนนะครับพี่น้องโอ้ลูกสาวสวยๆเลยครับนี่
ขั้นแม่นน่ะ
ครับเบิ่งตาแต้มแก้มจ้ำนะครับ ครับมี อ่องคอนะครับพี่น้องอ่องคอ สองอ่องนะครับ โอ้เออบักพร้าวใหญ่ๆนะครับเบิ่งลำตัว นะครับลำตัวสวยนะครับ ออกสีแดงเนาะนี่เนาะเพิ่นเป็นน้ำนะอ๋อนอนน้ำบ่ครับนี่
นอนนอนน้ำปล่อยนอนธรรมชาติ
อ๋อนี่ครับออกสีแดงเนี่ยนะครับพี่น้องเอาไปนอนน้ำมอง
ว่าสูงถึงเพียงแม่แล้ว
นั่นก็ดำเขาอยู่ดอกครับพี่น้องเบิ่งเบิ่งท้ายลูกเพิ่น ท้ายใหญ่ๆนะครับ
หางไง
ครับเงาหางกับบักใหญ่นะครับพี่น้องเบิ่ง เบิ่งเงาหางลูกสาวเพิ่นนะครับพี่น้องเบิ่ง ท้ายนะครับท้ายใหญ่ๆนะครับแข้งขาดี นะครับบ่มีตำหนิหยังเนาะ
บ่มีแต่มีหยัง
ทั้งแม่ทั้งลูก
ทั้งแม่ทั้งลูก
ทั้งแม่ทั้งลูกนะครับอ่าแม่กับลูกนี่เขาเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
แม่กับลูกเปิดไปเก้าสิบห้า
เก้าหมื่นห้าพันบาทนะครับพี่น้อง
ต่อรองได้
ต่อรองได้นะครับซื้อสองได้สามเนาะ
แม่นครับแม่น
ซื้อสองได้สามนะครับพี่น้องในท้องก็ใกล้ออกแล้วนะครับ ซื้อสองได้สาม พุ่นนะครับลูกเพิ่นตัวบักใหญ่ก็สิซ้ำแม่แล้ว นะครับ เอาฝากเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
หนึ่งศูนย์แปด
หนึ่งศูนย์แปด
สามสามสี่เจ็ด
สามสามสี่เจ็ดนะครับ อัน
ปวดขาปวดขา
พ่อ
พอเย้า
พ่อเย้านะครับโทรเข้ามานะครับพี่น้อง พ่อเย้าโทรเข้ามานะครับเบิ่งลูกก็สวยนะครับแม่ก็งามงามนะครับเบิ่ง เอานะครับโอ้ลูกงามครับพี่น้อง
เป็นยังนอนตมไม่ใช่ดอก
ต่อรองได้นะครับพี่น้องเปิดไว้เก้าหมื่น เท่าไรก็ครับ
เก้าหมื่นห้า
เก้าหมื่นห้าพันบาทนะครับพี่น้อง เอามาเบิ่งเอานะครับพี่น้องมาเบิ่ง เอาจากมาเบิ่งตัวจริงกะ มาเบิ่งอยู่บ้านค่ายเนาะ บ้านค่ายอยู่ทงหน้า
ลูกสูง สูงยาวได้แม่ละลูกอ่ะ
ครับ อยู่ทงหน้า อยู่โซนบ้านพิจิตรนะครับพี่น้อง
คู่กันตัว
ครับมึง สวยๆครับลูกสาว ครับมาเอานะครับมาเบิ่งอยากมาชม ครับพี่น้องเบิ่ง หูเนาะ
ครับหู
หูนะครับพี่น้อง
สายหูสายคุ้น
ครับ ครับสุดท้ายนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ทิศน้ำในเด้อพี่น้องสุดท้ายนี้สวัสดีครับ